เหรียญมังกรคู่เนี่ยนะครับเตรียมจองนะครับ เตรียมจองวัน ผมว่าน่าจะไม่เกินวันที่5ไม่น่าจะเกินแต่ว่าอาจจะก่อนนะน่าจะไม่เกินวันที่5น่าจะได้เปิดจองนะครับเหรียญมังกรคู่แล้วต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่สร้างเหรียญทองคำ2แบบ แบบที่1เป็นลงยาราชาวดี ลงยาล้วนและแบบที่2เป็น ลงยาฝังเพชรทั้งเหรียญฝังเพชรแท้นะครับ ทองคำแท้เพชรแท้ลงยาแท้ สร้างอย่างละ9เหรียญแต่ทั้งหมดเนี่ยอย่างละ9เหรียญคุณรู้ไหมว่าไม่เปิดจองไม่เปิดจองทองคำไม่มีจองทองคำจะมีอยู่ในลังลุ้นเท่านั้นคุณต้องจองลังลุ้นแต่ผมจะเปิดจองตัวย่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวย่อยเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยตัวพื้นฐานเนี่ยตัว standard เนี่ยมันก็จะทำให้ลูกค้าที่ไม่ได้มีงบมากนะครับสามารถเช่าได้เหรียญหลักร้อยบวกค่าส่งนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่ออะไรปีนี้เนี่ยผมตั้งใจจะทำบุญกับครูบาผมตั้งใจทำรถพยาบาล4คันก็คือ10ล้านเพราะตอนนี้ วันที่11เนี้ยวันที่11พฤษภาเนี้ยครูบาจะเปิดโครงการนะครับรถ ambulance แจกรถ ambulance ทั่วประเทศไทย108คันผมเบื้องต้นก่อนหน้านี้ผมทำไปแล้ว2รุ่นในแจกไป น่าจะ3คันมีรถดับเพลิงมีรถแล้วผมมีรถกระเช้าแบบใหญ่ๆเลยผมก็บริจาคไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้รถกระเช้ากำลังซ่อมบำรุงอยู่นะครับก็จะดำเนินการนะครับภายในปีนี้ผมจะดำเนินการบริจาครถสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับก็จะต้องบอกว่าต้องอยู่กับ ตัวผมที่เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆสมาชิกผมมั่นใจนะว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยพร้อมจะร่วมไปกับเราแล้วผมบอกให้ผมไม่ได้สร้างผมไม่ใช่นักสร้างพระ ผมจะสร้างพระต่อเมื่อผมเป็นลูกศิษย์เท่านั้นนะครับพระเกจิ ผมไม่รู้หรอกว่า ท่านนั้นจะดังขนาดไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ถ้าผมแค่นับถือแต่ผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์เนี่ยผมจะไม่ได้ไปสร้างพระนะครับเพราะนั้นเนี่ยครูบาเนี่ยผมเป็นลูกศิษย์มายาวนานนะครับอย่างต้องบอกก่อนว่าผมเป็นลูกศิษย์ครูบาเนี่ยตั้งแต่ปี5152ตั้งแต่ มีกุฏิหลังเดียวแล้วเป็นลานดินน่ะกำลังถมที่อ่ะผมไปเจอครูบาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วผมก็ให้ความเคารพนับถือและกราบครูบามาตลอดชีวิตผมเลยนะครับ10 กว่าปีก็อยู่ตรงนี้มานะแล้วผมได้มีโอกาสได้ฉันทานุมัติครูบาเนี่ยให้อนุญาตให้ผมสร้างทั้งหมด5รุ่น5รุ่นเนี่ยผมก็ปฏิญาณกับครูบาว่าผมจะสร้างพระที่เป็นรูปเหมือนครูบานะที่เป็นรูปเหมือนท่านเนี่ยแค่5รุ่นเท่านั้นนะครับผมสร้างไปแล้ว2รุ่นก็คือเศรษฐีแสนล้านก็ ทำให้คนรู้จักครูบาเพิ่มขึ้นและที่โด่งดังที่สุดก็คือสร้างบารมี66เก่งบวกเฮงอันนี้ดังผู้แตกไปเลยนะครับและรุ่นนี้ผมมั่นใจว่ามันจะคูณ2เพราะว่าบารมีครูบาจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ทำไมถึงต้องสร้างเหรียญมังกรคู่เพราะเหรียญมังกรคู่มันเป็นเหรียญปีนี้มันเป็นเหรียญปีเหรียญกันชงเหรียญกันปีปีนี้นะครับใครปีนี้ปีชงมันเริ่มปีใหม่เราเริ่มปีใหม่ถ้าเรานับจากไทยเริ่มตั้งแต่วันที่13 เมษายน13 เมษายนนี่คือปีใหม่ไทยนะครับเราผ่านปีใหม่มาไม่กี่เดือนเพราะนั้นตลอดปีนี้ถ้าคุณเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกไม่สบายใจไม่ดีมันชงหรือมันอะไร เราต้องห้อยแก้ปีชงเลยก็คือเหรียญมังกรเพราะปีนี้เป็นปีมังกรใหญ่และใครดีอยู่แล้วเสริมบารมีและรุ่นนี้เป็นเหรียญมังกรคู่ที่ใช้ชื่อด้านหลังเป็นมงคลนามว่าปลดหนี้ชนะจนนะครับแล้วก็ครูบาให้ยันครูนะครับยันนกยุงเขาเรียกว่าการผูกยันเป็นพยนต์นกยุงนะครับนกยุงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสัตว์มงคลนะครับอยู่กับในจีนเนี่ยหรือในความเชื่อทางแถบเราเนี่ยนกยุงคือสัตว์ที่เป็นบารมีสง่างามนะครับและคนในต่างชาติเนี่ยจะรู้จักครูบาว่า ชื่อว่าขงชื่อหวัง ขงชื่อหวังนะครับก็คือเจ้าชายนกยุงหรือว่าราชานกยุงนั่นคือสิ่งที่ในต่างชาติเขารู้กันนะครับแต่วันนี้เรามีโอกาสได้เปิดจองก่อนถ้าคุณไม่คุณดูแบบเหรียญดิที่ขึ้นจออยู่ตอนนี้ดิคุณดูแบบเหรียญดิเป็นไงล่ะ สวยมากนะครับรูปแบบเหรียญสวยงามมากและรูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ในปีนี้เลยนะครับยังไม่มีใครออกรูปแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเกจิท่านใดยังไม่มีเราจะเป็นต้นแบบในการออกเหรียญมังกรปีนี้แล้วเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับทำไมต้องคู่นะครับเขาบอกว่ามังกรคู่หรือหน้าเกี้ยวเนี่ยหนึ่งเลยจะได้เรื่องความเมตตาด้วยได้เมตตาและเป็นมหาอำนาจ มังกรเนี่ยเป็นสัตว์ในเขาเรียกว่าเทวนิยายของจีนอยู่แล้วนะครับบ้านเราก็เชื่อบ้านเราก็พญานาคประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคลเป็นตระกูลเดียวกันนะครับเป็นสัตว์ในเรื่องราวของเรื่องเล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นมงคลนะครับสุดท้ายนะเนี่ยโหและเหรียญลงยาหน้าเพ้นเนี่ยโคตรสวยผมชอบมาก และเพ้นนี่เพ้นมือนะครับทีละเหรียญนะ เพ้นมือนะครับทีละเหรียญนะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวจองผมบอกเลยว่าเตรียมตัวจองนะครับเหรียญมังกรคู่เตรียมตัวจองนะครับ